สวัสดีนะครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการขึ้นแหวนหัวใจของวงที่สองนะครับอ่ะวงที่สองก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นตัวเหมือน เหมือนหัวเป็นตัว S นะครับ แล้วก็เป็นรูปหัวใจนะฮะ ไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีฝัง เหมือนเป็นฝังสอดเข้าไปตัวล็อกเข้าไปอยู่ข้างในนั่นนะก็คือเป็นเพชรเม็ดเล็กนะครับทำแค่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวมาดูกระบวนการวิธีการขึ้นแล้วกัน เราจะทำยังไงใช้วิธีการแมปทีเดียวเราจะ ง่ายได้แล้วก็จบเลย โอเค ของแหวนวงนี้นะครับ อ่ะฮะ ไปกันเลยดีกว่าครับ อ่าเมื่อกี้อันนี้คือแหวนวงนี้นะครับ อ่าฮะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะก็จะทำให้หน้าแหวนมันจะใกล้เคียงกับวงนี้นะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ เราจะทำหน้าแหวนให้มันใกล้เคียงกับของตัวอันนี้ โอเค อันนี้ก็คือของแหวนวงนี้อย่างนั้นเดี๋ยววงนี้เดี๋ยวขอเซฟเก็บไว้ก่อนอ่ะต่อหน้าแหวนวงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า โอเค อ่ะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นงานก็คือจะใช้หน้างานเดียวกันก็คือประมาณ สามจุดห้า นะครับ ประมาณนี้ โอเค ทีเนี้ยเดี๋ยวตรงนี้อย่างที่บอกตัวนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นหัวใจ แล้วก็เป็นตัว S เหมือนเชิงหัวใจแล้วก็เป็นตัว S ไปเลย ฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองวิธีนี้ดูก่อนนะ ก็คือเอาหัวใจออกมาก่อน เพราะว่าเราต้องการทรงของหัวใจในหัวใจหัวใจ โอเค โอเค นี่ก็คือจะเป็นทรงของหัวใจก่อน เพื่อให้ได้ให้ได้ให้ได้ทรงมันก่อน โอเค อ่ะ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ถูกไหม เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นี่แหละ มาฝัง อ่า เพราะว่าตรงนี้มันคือแนวโค้งของหัวใจ อ่า วิธีการทำเราก็จะทำแบบนี้ ใหญ่ไปหรือเปล่า ใหญ่ไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวจะฝังได้หรือเปล่า ไหนลองเสบไซส์เพชร มิลหนึ่ง มันจะอยู่ประมาณตรงช่วงนี้ ก่อนนะขอดูก่อนนะว่า อ๋อมันจะเป็น ลักษณะ โอเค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  ปุ่ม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  ปุ่มปุ่ม อ่าฮะตรงนี้ถ้าเราออฟเซตสักจุดสองห้าเพื่อฝัง ไซส์เล็ก
และนี่คือความสวยงามค่ะของการแสดงบินโดรนแปรอักษรและพระเกียรติในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะคะ โดยการแสดงโดรนในครั้งนี้นะคะได้สร้างโดรนขึ้นอย่างสองแบบขึ้นด้วยฝีมือของเยาวชนไทยผ่านการอบรมจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติใช้โดรนจำนวนห้าร้อยลำค่ะขึ้นแปรขบวนแสงสีบนท้องฟ้า โดยจะแปรอักษรเป็นหมวดต่างๆนะคะจำนวนสิบแบบ ใช้เวลาในการแสดงประมาณ สิบสองนาที สิบสองวินาทีนะคะค่ะ จะมีการแสดงโดรนนะคะโดรนหมายความว่าเป็นทั้งภาคอีสานและสองมิติค่ะ
อืมฮึ
และก็เป็นแสงสีงดงามอย่างล้นท้องฟ้านะคะ มีการแสดงเห็นชัดยิ่งค่ะ มันจะแปรอักษรเป็นรูปแบบต่างๆสิบแบบค่ะ นี่คือโดรนห้าร้อยลำสร้างความงดงามสองแบบ
อย่าลืมดูโดรนนะฮะอย่าลืมดูโดรนนะครับ
และนี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ ธงชาติไทยแบบทรงกลมค่ะ
โอเค
ในแบบสามมิตินะคะ งดงามอย่างยิ่งค่ะ ซึ่งการที่โดรนบนท้องฟ้าแบบสามมิตินั้นจะต่างจากสองมิตินะคะเพราะว่าสามมิติสามารถมองเห็นได้สามร้อยหกสิบองศาค่ะ และนี่คือชุดที่สองนะคะ ประกอบภาพตราพระมหาพิทัยโยสก โดรนห้าร้อยลำค่อยๆแปรอักษร เป็นตราพระมหาพิทัยโยสกค่ะ สกแบบ ทู ดี ค่ะ ซึ่งแบบสองมิตินั้นนะคะก็จะเห็นแค่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เยาวชนไทยทั้งสิ้นค่ะ ซึ่งก็เป็นการแสดงโดรนประกอบดนตรีนะคะ เพื่อเทิดพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา
อืม
สิบสอง สิงหาคม สองพัน
ประมาณตรงนี้
นะคะ ในภาพที่สองนะคะ พระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นภาพสองมิติค่ะ งดงามอย่างยิ่งค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ เยาวชนที่ส่วนร่วมในการสอนโดรนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เราก็ต้องแก้เชฟหัวใจก่อน อ่า จะต้องเป็น มันจะต้องเป็นอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับ นี่มันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะฝังเข้าไป
ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ จะเป็นการแปลอักษร
ตรงนี้สูงไป
เจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า พระราชดำรัส ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปี
สิบสิบเอ็ด สิบสอง เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอเค ตรงนี้น้อยไป
เป็นภาพที่คนไทยได้เห็นบนท้องฟ้าและก็ระลึกถึงพระคุณแม่ของแผ่นดิน ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ
โอเค เก้า สิบเอ็ด สอง สาม โอเค นี่ลักษณะเท่านี้เลย อ่ะ ที่เหลือเราก็จะ
และนี่คือภาพนะคะ ภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บเส้นอันนี้ไว้ก่อน
การแสดงโดรนในภาพที่หกนะคะ จะเป็นอีกภาพหนึ่งที่งดงามอย่างยิ่งค่ะ
อืมฮึ อืม ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ โอเค โอเค อืม
และนี่ก็คือการแปลอักษรในแบบที่หกนะคะ เป็นรูปพวงมาลัยดอกมะลิวันแม่ค่ะ
หนึ่งจุดสี่ ปบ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  เราจะใช้หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง โอเค โอเค แล้วเราก็จะใช้ไซส์ นี้ อ่ะฮะ ครึ่งหนึ่ง โอเค ครึ่งหนึ่ง ดูว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ เออ มันต้องอยู่ที่เส้นนี้
สำหรับพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ท้องสนามหลวงเสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยศ มายลาภ ผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษ ผู้บรรยายขวัญประสานพานิช ดิฉันช่อฟ้า หออารยะ ผู้บรรยายภาคภาษาไทย และทีมงานโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ช่วงนี้ขอเชิญรับชมรายการปกติของทางสถานี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สามสิบ โอเค สามสิบ พอดีเลย สามสิบ อืม ฉะนั้นตรงนี้ก็คืออยู่ที่ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ สามสิบ ต้องเอาชุดนี้ไปทั้งชุด ออกมาเท่าไหร่ สองจุดแปด สองจุดแปด โอเค อยู่ประมาณตรงนี้ เม็ดสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนหนึ่งชุด เม็ดตรงนี้ลบทิ้งไป อ๋อ สามสิบอยู่ตรงนี้ อ๋อ ผิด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  นี่ตรงนี้ อ่า ตัวนี้จบที่เม็ดนี้เลย โอเค
เฉลิมพระชนมพรรษาวิภามาศบรมราชชนนีพันปีหลวง พระเมตตาหยุดก่อสร้างวัดขุนสวง ข้าบาทหลวงถวายประชากร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ลบสิบห้า เฮ้ย อันนี้ต้องเป็นบวกสิบห้า ข้างนี้จะต้องเป็นลบ สิบห้า โอเค ดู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  อ่าเห็นไหมมันก็จะลงปั๊บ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  ครึ่งนิ้วตรงนี้พอดีพอดีเป๊ะ โอเคสวยงามมาก แต่จริงๆถ้าจะให้สวยกว่านี้ก็จะต้อง ด้านนี้โค้งนิดนึงหน่อย
ข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชโองการให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ลองดูก่อนนะ ท็อป อืมฮึอืมฮึ
นำคณะรัฐมนตรีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งใหม่เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ดังนี้
โอเคให้ตรงนี้มันอูมนิดนึงอ่าให้ตรงหน้าช่วงนี้มัน
นายธรรมนัสพรหมรองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์
โค้งหน่อย
ชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
ใช่ให้มันโค้งนิดนึง
นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายปรีดีดาวฉายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม
อืมให้หน้ามันโค้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวตรงปลายตรงนี้เราก็มาดัด
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
โอเค
นายณัฐ
สวยงาม
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงาน
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะ
โอกาสนี้ทรงมีพระราชดำรัสถึงการปฏิบัติหน้าที่
ทำเนื้อขึ้นไปเต็มปิด ตัวนี้เดี๋ยวดึงออกมา โอเค สวยงาม อ่ะ โอเค โอเค
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารหรือบพส เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายบดินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โอกาสนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพุทธรูปศิลปะกำแพงเพชรด้วย นายเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืมฮึ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นายเพียงทองศรีวัฒนประภาประธานกรรมการและนางธัญวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคิงพาวเวอร์เดลิเวอรี่จำกัดเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยกับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนาฬิกาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายแพทย์ประสงค์ปราสาททองโอสถพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายพิธา ภิรมย์ภักดี ประธานกรรมการบริษัทบุญรอดวิทยุจำกัดพร้อมคณะและครอบครัวเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางนวลพรรณ ล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกรุงไทยประกันภัยจำกัดมหาชนและนายวิชาญ ล่ำซำพร้อมคณะผู้บริหารบริษัทกรุงไทยประกันภัยจำกัดมหาชนบริษัทกรุงไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษายี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อย
ตรงนี้ก็ให้มันกลืนๆหายไปปึ๊บ
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
โอเคดูดี
สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสุทธิชัยจุฬาภิวัฒน์ประธานกรรมการบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัดนำคณะกรรมการผู้บริหารพร้อมคณะผู้บริหาร
โอเค ตรงนี้ตัดทิ้ง
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคลทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายสารัตน์
อ่า
รัตนาดีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกัลฟ์เอเนจีดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชนพร้อมคณะ
โอเค ตรงนี้ตรงปลายก็เก็บลักษณะแบบนี้
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สวยงาม
ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย
อืม โอเคอันนี้ก็สำหรับวงนี้ก็
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายน
เสร็จสมบูรณ์แบบแล้ว
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กรุ๊ปกันไว้ตรงนี้
นายประจักษ์ตั้งธรรมคุณประธานกรรมการและกรรมการบริหารบริษัทอินโนเทนเทปประเทศไทยจำกัดมหาชนพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล
กรุ๊ปกันไว้นี่ตัด โอเค
และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราช
นี่ก็จะเป็น สมบูรณ์แบบแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย
โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปดกรกฎาคม
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
โอเค อ่า เดี๋ยวให้ดูแบบจริงเลยนะครับ
ใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระช พรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
โอเค หน้าตาแบบจริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
สิบสองนาฬิกา
นี่ตามตัวอย่างเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบ
ให้พลอากาศ
เป็นรูปหัวใจตัว S ที่ฝังแบบไขว้ไปไขว้มาไขว้ไปไขว้มานะครับทำแค่ครึ่งนิ้วพอส่วนด้านล่างก็จะเป็นแค่ตัวแหวนเป็น
พุทธศาสดา
เนื้อทองไป แต่ในรูปมันดูไม่ออกนะว่ามันเป็นครึ่งนิ้วหรือเปล่านะ โอเค ในรูปอาจจะเป็นทั้งนิ้วเลยก็ได้ เป็นรอบนิ้วเลยก็ได้ แต่เราทำลูกค้าสั่งมาแค่ครึ่งนิ้วนะครับ ฉะนั้นเราก็ทำแค่ตามที่ลูกค้าสั่งพอ ก็คือทำแค่ครึ่งนิ้วพอ โอเค ฉะนั้นในแหวนเซตนี้ก็คือเป็นเซตที่มันคู่กัน เป็นแหวนหัวใจน่ารักน่ารักสองวงนะครับ ยังไงก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเอออย่าลืมไปดูงานทั้งหมดได้ที่ใน YouTube Channel นะครับ Design by yok นะสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันใหม่ว่าจะมีอะไรกันต่ออีกทีสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ